พระองค์ท่านผู้ทรงจำเริญและของราตลอดนิรันดรน <Amen. S 2> ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรทรงพระกรุณาทอดพระเนตรครอบครัวนี้ซึ่งได้สูญเสียมารีอาวารีสีฟูนพี่น้องของข้าพรเจ้าผู้นี้พ่อเห็นแก่ความรักของพระบุตรผู้สิ้นพระชนและทรงกลับคืนพระชนมาชีพเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ปรดทรงรดาให้เขาพ้นจากบาปซึ่งเป็นภาระที่ต้องแบกประทานพระวาจาทรงชีวิตของพระองค์มาช่วยบรรเทาความทุกข์โศกของข้าพาเจ้าทั้งหลายเพื่อพลันของพระจิตเจ้าจะได้ช่วยให้ข้าพาเจ้าทั้งหลายกลับมาเดินบนหนทางแห่งชีวิตต่อไปได้ครั้งนี้ขอพึ่งพระบาณมีพระกิษณาเจ้า ของข้าพเจ้าทั้งหลายอาแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพรงส์สถิตในสวรรค์เราเลาจะเป็นกิจัการะพระเราเล่าจงมาถึงเราไดสส่งจดสำเร็จในวันนีบนในสวรรค์เระได้ทอาหรพระจ้าวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้เราไา้ทำให้แก่ข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าให้ัยแก่ผู้อื่น พรดช่วยพระเจ้าไม้แพ่การประจุให้รู้ช่วยบรู้จากความช่วยรายเทนอาเมนพระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยขอพระเจ้าผู้ทรงสัรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทนอาเมนพิธีบูชาขอพระคุณจบแล้วจงชื่นชมยินดีและไปประกาศให้ทราบกันทั่วกันว่า พระกิตัิเจ้าทรงกลับค็นพระชนม์ชีพแล้วอเลลูยาอเลลูยาขอขอบรคุณพระเจ้าอเลลูยาอเลลูยา จะแต่วีพร้าลูกทั้งหลายโลภัยมาพึ่งพระแม่โปรดยาเมื่อเฉยต่อคำนองขอในยามทุกร้อนของลูกแต่โปรดฉันลูกให้คนพายทั้งสิ้นเสมอเถิดรามันดาพระมารีผู้ส่งได้รับพระพรทุสวรรคของพระเจ้าพระองค์ทรงพระการุณาอมต้าไวในความวารคาของท่านโปรดส่องสว่างวิถีทางักษาคุ้มครองและนำทางชีวิตทั้งเจ้า ในคืนนี้ด้วยเถิดอาเมนยซูาม,มารีโยเซฟข้าพเ,เจ้าขอถว,ว,วายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ทางยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเ,เจ้าเมื่อใกล้จะตายยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเ,เจ้าให้สื่นใจอย่างราเร่น ในสิ่ในพรของท่านด้วยเถิดพระหาทุยไทยอสักสิทธิ์ยิ่งของพระเยสเจ้าเมสตาเธอดราชินสันติภาพช่วยวอนเธอหุ่นโยเซฟช่วยรอนเธอพระมาดามารีอาช่วยรอนเธอมละบุญทั้งหลายของพระเจ้าบุญยาลาศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทยชวอาคาเทวดามีทาแอนเดชะพนาภาริยาและพาบุระพาจิตอาเม